ผมว่างนะครับ อ่าเต็มที่แล้วนะยอมเราลุยต่อยอมตาครับ ตัวนี้ก็ลุยเต็มที่แล้วพี่ฮะ
แสบ
มันแสบเลยมันแสบตาแดงเลยบอกพยายามต้องทนให้ได้ต่อยมวยอะมันมันมีมันมีเกมมันมีเกมโกงอยู่แล้ว
แสบมือพี่
เกมในกีฬามวยทุกอย่าง
อ่า
เราต้องทนเขาให้ได้ได้ต้องเก็บอาการให้ได้
ดีพี่มัน มันแบบจะได้จะต่อยแต่มันเข้าตาหมด
เออเข้าใจเข้าใจพี่ก็โดนนะแต่เราต้องเก็บอาการให้อยู่เราแข่งขันชนะเนี่ยเราต้องเอาชนะอย่างเดียวในเวทีเราคิดว่าเราต้องชนะให้ได้ใช่ไหมถ้าแพ้ไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเราสู้ไม่ได้เออเราแพ้ไปใช่ไหมถ้าเราไหนสู้ได้เราเอาให้เต็มเอาให้เต็มไปก็ให้มันมันเป็น
อ่า อ่า
พยายามพยายามทนหน่อย
ครับไอ้บทเรียนบอกพี่ก็ได้
อ่าอ๋อแสบตา
แสบตามันคือเกมก็กีฬามวย
เพราะอะไรรู้ไหม คิดว่า
เอา
มันก็ต้องมีตรงติดกันบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ
ยาหมองน่าจะใส่นวมครับ
เหรอ
จะอาจจะเป็นน้ำมันแสบเป็น
อ๋อ อ๋อแสบตาไม่น่าบอกรู้สึกแสบตาทำให้เกมอะไรพลิกผันเลย
อืมทำกำลังกำลังดีๆกำลังดี
อ๋อแต่ก็ลุยดีนะ ลุยสู้ดีอ่ามีอะไรจะพูด
เจ็บตาวะ
อืม
เราก็ต้องสู้อะต่อยมวยอะไปไปฟ้องกรรมการกรรมการเห็นเนี่ยเขาอันนั้นเอง
กรรมการไม่มีฟ้องไปแล้ว
อ๋อมีช็อตหนึ่งอะที่สองยกสี่นะ
ฟ้องกรรมการก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ป่ะยกสี่ผมจำไม่ผิดนะยกสี่ที่ไปที่ไปบอกกรรมการแต่ไม่ได้ได้ยินว่าพูดว่าอะไร บอกอ๋อตอนนั้นบอกว่ากรรมการบอกแสบตา
แสบตาครับ
โอ้มอง
เหรอ
ไป
ไปโดนรู้รู้โดนโดน
ก็เลยสงสัย
ครับ
นี่
อ๋อ ก็เลยสงสัยแสบตา โอเค ผมไม่รู้ว่าต้องแต่ก็ต้องต่อยต่อ ยังสงสัยอยู่ไหมเนี่ยตกลง
ครับ
สงสัย เพราะเราแสบตาเลย
ครับก็เลย
มันเลยออกอะไรมองไม่เคยเห็น
ครับ
อ๋อ นี่ครับน้องหน่วยก็บอกนะแต่แต่ว่าผมก็ได้ยินนะว่ายกสี่ตะโกนเนี่ยไม่รู้ว่าพูดอะไรกับกรรมการ แล้วกรรมการบอกให้ชกต่อ
เออ ครับ
อ๋อ เราสงสัยอะไม่ไม่ได้เช็ดนวมมั้งเราต้องให้กรรมการเช็ดกรรมการต้องเช็ดนวมทุกยกเลย โอเค
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้วันนี้
ก็ชนะแล้วครับ
ชนะแล้วก่อนหน้านี้เราแพ้มากี่ไฟต์เนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาสี่ไฟต์ครับ
สี่ไฟต์ไฟต์นี้แจ้งเกิดแล้วเป็นไงรู้สึกดีใจไหม
ครับ ก็ดีใจครับ
ดีใจ เรามั่นใจช่วงยกไหนวันวิน
ก็มั่นใจแต่ยกสามครับ
ยกสามเราคิดว่าเราได้ลูกไหนบ้างวันนี้
ก็ได้เตะได้แข้งครับ
แต่ได้แข้งอื้อหือเป็นไงวันนี้แจ้งเกิดได้แล้ว
ครับ
แจ้งเกิดได้แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง ก็
ก็ขอขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่คอยติดตามให้กำลังใจครับ วันนี้ก็แจ้งเกิดสำเร็จครับผม
อืม แจ้งเกิดสำเร็จแล้ว ไฟต์ต่อไปนี่อยากเจอใครไหมหรือว่า
ก็โปรโมเตอร์ประกบ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับผม
น้ำหนักไหนที่ดีที่สุดตอนนี้
ก็ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดอืม หมดยกสามก็คือมั่นใจแล้ววันนี้
ครับ
อืม ก็อ่ะอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณอ่าแม่แล้วก็ตาครับ ก็ขอบคุณครับที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจตลอดครับ
ครับอ่ะฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามทุกคนครับวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
โอเคครับ
ยกแขนต้องยันยันกับพื้นอ่าแพทย์สนามดูแลแล้วนะครับรางวัลสำหรับผู้ชนะ จากผู้สนับสนุนมวยไทยเจ็ดสีก็เริ่มที่บริษัทรองโดยไทยจำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องเชื่อมไฟฟ้ารองโยน
หามันก็หามลงมาเลยครับ ตอนจังหวะล้มล้มลงไปแล้วก็ไหล
บริษัท YVP เฟอร์นิเจอร์จำกัดผู้ผลิตที่จำหน่ายปุ๋ย YVP บริษัทวิทยาการศิลป์สิริเตอร์จำกัด
ไหล ไหลไหลขวาใช่ไหม
บริษัทพัชชิตอิเล็กทริกจำกัดผู้จำหน่ายหลอด LED หลอดดีแบ LED และเครื่องใช้ไฟฟ้าของ MVB
สวัสดีครับอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ก็ทำตามตั้งเป้าไว้ครับ เพราะว่าการต่อยหมัดกับเตะขาเขาให้ได้แบบ
อืม อืม ก็คือวางแผนมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราวันนี้เราได้อาวุธไหนบ้างวันนี้
วันนี้ผมได้รอจังหวะเตะแล้วก็พอเข้าในแล้วตีตีเขา
อืม เราไปมั่นใจช่วงยกไหน
หมดยกสามครับเพราะว่า
มายกสามอืม
เป็นยกที่เขาน่าจะออกได้หนักพอผมอยู่ได้ก็มั่นใจครับ
ก็มั่นใจแล้ว แล้วก็ยกห้านี่ออกมาก็คือคุมเกม
ก็ครับมั่นใจเลย
จังหวะนั้นมันเป็นยังไงที่โดนเขาหล่นไปอ่ะ
จังหวะผมดันเขาลงแล้วแขนเขาน่าจะ
อืม แขน
ตั้ง
อืมไฟนี้ได้อาชีพเท่าไหร่น่ะ
ประมาณหกหมื่นครับ
ประมาณหกหมื่นจากใครครับ
จากจากที่หนุ่มแล้วก็ที่สกลครับ
อืม เราชนะมากี่ไฟต์ได้น่ะ
ก็ก็เพิ่งชนะที่แล้วเพิ่งสะดุดมาครั้งนี้ชนะ
ไฟต์นี้เพิ่งกลับมาชนะ น้ำหนักของเราตอนนี้เท่าไหร่ต่ำสุด
ร้อยสามเอ็ดครับ เพราะว่าวันนี้ก็ทำเยอะ
ทำเยอะ อืมอ่ะอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่หนุ่มพี่เอกพี่ลงขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมผมเอาชนะกลับมา
อ่ะฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ก็ไปต่อไปว่าทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผม
อ่า เลยมวยกับหุ่นยนต์เลย ก็โดนพี่เลี้ยงบ่นหน่อยนะครับ คิดว่าแพ้เขาเพราะตรงจุดไหน
เป็นไงน้องเป็นไงบ้างน้องคนนี้
ครับ
เราไปแพ้ยังไงวันนี้
ก็ช้ากว่า
ช้ากว่า อืม
ไอจังหวะยกสองไปแลกหมัดนี่มันโมโหไหมหรือว่ามันก็ตามเกมอ่ะหรือว่าไง
ก็ตามเกม
ก็ก็เราก็มั่นใจอะนะว่าเราก็น่าจะบวกสู้ได้อะนะ
ครับ
อืม เพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นแลกหมัดกันอย่างงี้ใช่ไหมไม่ใช่สไตล์เรานะ
จะโดนหมัดแล้ว
เออ อืม เหมือนตื้อไปนะ
ที่ไล่ให้ดู
อาการออก
มึนนะ
ครับ
มึนเลยคิดว่าแพ้เพราะศึกนี้ป่ะ
ก็ด้วย
ด้วยใช่ไหมอืมอะเดี๋ยวรู้ยังไงอะ
คนแกะ
อะฝากอะไรถึง FC หน่อยครับ
เออเดี๋ยวก็ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ ก็จะแก้ไขใหม่ครับ
อะโอเคครับ
ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ต้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกไปอำเภอไม่ได้อีกค่อยไปวันอังคารแล้วกัน นี่กี่ไฟต์แล้วที่เราแพ้มา
สามไฟครับ
สามไฟต์ท้อไหมถามจริงก่อนตอนนี้
ครับ โอ้ครับ
เออ
อยากยึดไปก่อนนั้น
เออใช่ไหมเจอแต่ของหนักๆกันนะ
ใช่ครับ
คราวนี้มาเจอพี่เขาก็ของแข็งอยู่เหมือนกันนะ
แข่งแข่งนะ
แล้วรู้สึกไงตอนที่บวกหมัดแลกกันยกสองอะ
ก็ผมว่าผมทนได้แล้ว
เออเออ
ครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อะ
แต่แล้วแปลกใจไหมปกติพี่เขาไม่แลกนะพี่เขาฝีมืออย่างเดียวนะ
ใช่ ครับเขากะเล่นเหรอ
เออพอเขากะแลกแล้วก็วัดเลยนะ
ใช่
แล้วก็มั่นใจตั้งแต่ยกไหนแล้วว่าเอาอยู่ละ
ก็ต่อยมาผมก็ยกสองยกสามมั่นใจครับเพราะว่าพี่เขาก็ไม่ได้มีอะไรมาก
อืม อืมยิ่งยกสามนี่ยิ่งพี่เขาเริ่มหัวทิ่มหัวตำแล้วเริ่มเริ่มคุมได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
พิกัดชกต่อไปชกน้ำหนักเท่าไหร่ดี
สิบเอ็ดสิบสองครับ
แค่นี้เกินเกินกว่านี้ใหญ่เกินไปไม่ไหว
ใช่ครับ เกินกว่านี้ไม่ไหวไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วนะ
ครับ
อะฝากอะไรถึงแฟนคลับกองเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นที่ครับมันแก้เจอกันแล้ว
อ่า
แพ้แพ้มาหลายไป
มีมีใครอยู่ใน list ที่แบบอยากจะตามล่าตามล้างแค้นบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ใจครับแต่ว่าน้ำหนักนี้ก็จะเจอไปทุกๆคนครับ
เออเจอได้หมดเลยน้ำหนักเนี้ยสิบสิบเอ็ดสิบสองมาได้เลยไอ้
ใช่ หวังหวังแชมป์ครับหวังแชมป์
หวังแชมป์เลยนะ
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับช่วงช่วงนี้
ก็อยากเป็นแต่ว่าที่ครับขอบคุณเทรนเนอร์ขอบคุณพี่น้องในค่ายทุกคนนะก็เจอช่วยครับทำให้ชนะ
โอเค ขอบคุณครับน้องชายครับ อะ
ครับ
พี่เชษสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้เชียร์รู้สึกมีความสุขแล้ววันนี้
ก็ วันนี้มันเป็นครั้งแรกนะที่เราได้ต่อย weight ที่ว่าเราย่อยน้ำหนักได้ดีที่สุดร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองนะเพราะก่อนหน้านี้เราต่อยปูนเสียร้อยสิบสี่
อืม ครับ
เราก็มีแต่สิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม
มันก็เหมือนเวลาเราไปเจอตัวใหญ่เรื่อยมันก็แรงปะทะมันก็ค่อยๆละลายเพราะเราตัวเล็กทีแล้วเราเป็นน้ำหนักน้อยร้อยสิบเอ็ดนี้ก็ลดประมาณสี่โลนี่พอเราเจอใน
อืม อืม
weight รุ่นเดียวกันที่เรากลับมาต่อย weight ที่เราคิดว่าในรุ่นนี้ก็น่าจะดี พอต่อยไปแล้วก็ก็เกมก็ออกมาดี
คือ ไม่ใช่ว่าลดเยอะด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ไม่
อันนี้คือเวทเราอยู่แล้ว
เพราะในรอบก่อนที่เราต่อยปูนเสีย เราก็ต้องยอมรับว่าไปร้อยสิบสี่นี่ก็ค่อนข้าง
คือปล่อยขึ้นไป
แทบไม่ได้ทำก็ต่อย weight นี้มาตลอดก็เลยต้องน่าจะกลับมาต่อยใน weight ที่เราเชื่อเราน่าจะต่อยได้ดี เจอกับพวกตัวเล็กด้วยกัน มันก็แรงปะทะทีต่อทีเราก็ เราก็อยู่ได้
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เป้าหมายน้องเขาบอกว่าก็หวังอยากจะเป็นแชมป์แหละเป้าหมายเดียวกันไหมฮะลูก
ก็ ก็มั่นใจนะถ้าเกิดว่าในร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ
เจ้าของ
ก็มั่นใจว่าก็คงจะไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ในรุ่นนี้ก็มีตัวเก่งๆอยู่เยอะมากนะครับ หรือว่ากระดูกดีๆ แต่เราก็อาจจะค่อยๆตามไล่เข้าไปแต่ว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆก็ฝากนะครับก็พี่น้องแฟนมวยนะครับ
สุดท้ายฝากให้พี่เทพฝากอะไรหน่อย
ก็ก็คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ายมวยสอยพันธ์นะครับ ก็จะทำหน้าที่ทุกไฟต์ให้ดีที่สุดนะครับครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
แต่กันนิ่ง เออไอ้หนึ่งสองสามก็ต่อยดีนะ ยกสี่ไปถอยเพราะอะไร ครับ ยกสี่ทำไมไปถอยอะ นะ อ่านักมวยก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็นี่แหละครับอ่าโอเคครับผมอ่านักมวยก็น่าจะขอโทษนะครับ
นี่ชื่อรณชัยตอรำช้ามาพี่แป๊ะชื่ออะไรกันเนี่ยอ๋อนี่น้องเหรอ
น้องน้องครับ
ว่า เป็นไงบ้างครับไฟล์นี้เป็นไงเราเราพลิกหน้าวันนี้
ดีใจมาก
มันตื่นเต้นไหม
นิดนิดหน่อยครับ
ช่องเจ็ดครั้งแรกช่องเจ็ดครั้งแรก เต้นครั้งแรกตื่นเต้นนิดหน่อยเราเอ้ยเราต่อยมวยมามาเยอะหรือยัง
สิบแปดสิบครั้งได้
อ๋อ แต่แค่ว่ายังยังไม่เคยสู้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ตอนที่แรกๆเรารู้นะว่าเราตกเป็นรองเรารู้ใช่ไหมว่ามันกดดันไหม
ต่อยตามแผน
กดดันครับ กดดันกดดันใครเป็นคนที่เป็นคนแก้เกมให้อะไรยังไงแป๊ะหรือว่าพี่ตู่
ครับ
สองคนเลย ฟังใครเลือกเลือกฟังใคร
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่นะ
ช่วยกันช่วยกัน
เริ่มมั่นใจตั้งแต่ยกไหนแล้วว่าเฮ้ยน่าจะเอาอยู่แล้ว
อายกไปยกสี่ครับ
อายกสี่นะคือดูพี่เขาเตะเริ่มไม่ไม่ค่อยมีแรงแล้วหรือว่าพี่เขาหนีเยอะด้วยใช่ไหมอะสุดท้ายชนะไม่ได้อยากเจอใครใครหน้าคิดว่าอยากเจอใครในพิกัดไปเท่าไหร่
ไปห้า
ร้อยสิบห้า
ตอนให้ต่อยตอนให้ต่อยมวยรอบบอกว่าต่อตัวเล็กไม่อยากต่อย
เจอใครดี เออ
ตอนแรกเขาต่อยปูนเสือแล้วก็จับตัวตัวสำรอง ก็เลยแบบไม่ต้องต่อยดีกว่าเพราะตัวเล็ก ก็เลยมาต่อย
สิบสี่ทำสบาย
สบาย
ขี้เกียจทำน้ำหนัก
อ๋อ
ตัวนิดเดียวขึ้นไปเล็กกว่าเขาเลย
เต้น
อะฝากอะไรถึงแฟนคลับกองเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์ไฟต่อไปด้วยครับทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
อะพี่แป๊ะครับเป็นไงบ้างฮะน้องเขา
ก็น้องเขาต่อยเราเราก็พอใจนะเขาถือว่าเขาไอคิวเขาดีอะอยู่กับการที่ซ้อมดีด้วยเพราะว่ามวยนี้เขาซ้อมอยู่กับพี่ตู่ต้องให้เครดิตคนทำมวยด้วย
นี่คือ คนเดียวที่ที่เอาไปฝากใช่ไหมพี่
ก็มวยเขาแหละผมขอเขามา
อ๋อ ครับ ก็มีอะไรจะฝากอนาคตถึงถึงเด็กคนนี้บ้างครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์สายลุงด้วยนะครับต่อยทุกไฟต์เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อ่าโอเคเอาพี่ตูนหนึ่งคนสำคัญหนึ่งคนหนึ่ง
ครับผม
เด็กคนนี้เป็นไงพี่ที่ซ้อมขยันดี
ก็เรื่องดีทุกอย่างเสียอย่างเดียว
คือ
ขี้เกียจทำน้ำหนัก
อ๋อเหียแต่น้ำหนัก
ใช่ จริงๆร้อยสิบสามร้อยสิบสี่มันยังทำสบายนะ
แต่เมื่อกี้เขาบอกร้อยสิบห้านะ
น้ำหนักปล่อยนิดเดียวแต่คือน้องเขาสรีระเขาเล็กไงผมเลยไม่อยากปล่อยให้ต่อยตัวใหญ่ๆ
ตัวส่วนตัวพี่ตู่เองเล็งเล็งอยากให้เจอใครอะไรยังไงครับ
คือแล้วแต่ทีมงานโปรโมเตอร์ครับ เพราะว่าตรงเนี้ยปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาดีกว่า ครับ
ได้หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่สมพรที่ปีกันตาแล้วก็พี่แป๊ะมีนบุรีที่ให้การสนับสนุนเด็กนะครับ ก็เด็กทำการฟิตซ้อมที่ผมก็ จะพยายามทำให้เด็ก อ่า ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ฟิตซ้อมที่ดีแล้วออกมาต่อยให้ถูกใจแฟนๆครับ
ได้ยินยกสี่ตะโกนบอกยกนี้สำคัญยกนี้สำคัญ
ครับ
มวยอยู่ที่มวยสมัยนี้มันยกสี่สำคัญอยู่เพราะว่าถ้าเราไม่เดินมัน
ตะโกนอยู่ โอเค
คือ
ก็เหมือนกับเป็นเป้าอร่อยเขา
แต่ชนะยกสี่ชัดเจน
คือสามยกเราก็ไม่ได้แพ้อะไรเยอะๆหรอก
เออ
อาวุธอะไรเราไม่ได้แพ้อะไรแต่ว่าคือยกสี่เหมือนกับ เอาหนังเข้าจอแล้วอะถึงตอนไฮไลท์แล้วก็ต้องต้องต้องทำให้ชัดเราก็เริ่มแผ่วด้วย
อ๋อ ไฮไลท์ถือว่า เป็นช็อตไฮไลท์ฮะ
ใช่
ก็เริ่มแผ่ว
โอเค โอเคอ่ะมีอะไรฝากฝากแฟนๆ
ฝากยาไปต่อไปเลยครับ ผมทำเต็มที่ครับเต็มที่มวยแน่นอนครับ
โอเค โอเค
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ